สุดยอด เยอะแค่ไหนไม่รู้
จะใช้เครื่องนี้เหรอ
ใช่แล้ว เราจะมาลองทำดูนะคะ เดือดอุ้ยหอมอ่ะ สุดยอด
หอมจริงๆ
ได้กลิ่นถั่วๆหน่อย นัตตี้ช็อกโกแลต เดี๋ยวอัดนิดนึงนะคะ first time นะคะ ละเอียดไหมเนี่ย พอไม่รู้
เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าเครื่องดริปเหรอไอ
ไม่ใช่ เขาเรียกอะไรโมก้าอะไรสักอย่าง
กาแฟแบบเนี้ย
มันต้องไปใส่เตาด้วย เดี๋ยวกี้ไปต้มก่อน
บุย
เราต้องปิดตัวนี้ข้างล่างเป็นน้ำใช่ไหม จากนั้นมันก็จะตรงนี้ก็จะมีน้ำมันก็จะเดือด
กินยากขนาดนี้ก็ไม่กินหรอก
จากนั้นมันจะได้3ช็อตขึ้นมาบนนี้นะคะ
มันทำไม ไหนสะนี่เหรอ
น้ำกาแฟมันจะขึ้นมาข้างบนใช่
มันจะโผล่ขึ้นมา
ขอต้มก่อน โอ้ร้อนครับ เปิด กินมาแล้วค่ะ โอ้โห นี่คือเอสเปรสโซ่มันใช้ความเดือดของน้ำ ดันออกมา อู้ ไว้ น่าจะขมปีเหมือนกันนะเนี่ย
แกนะเอาอันนั้นนะ
เฮ้ย โอ้กลิ่นสุดยอด
ต้องแบ่ง
โอเค หอมดิ เป็นไง
หอม มีรสชาติ เปรี้ยวๆชอบ
โอ้โห เปรี้ยวด้วยเหรอแย่แล้วฉัน
หอม
เออพอใช้เครื่องชงแล้วมันไม่ค่อยได้กลิ่นเนาะ